อยากดูเจ๊ เจ๊จะทำสับปะรดหมูกรอบ อันนี้สับปะรดครับ ส่วนอันนี้หมูกรอบ คือ อันดับแรกครับต้องเอาหมูกรอบไปทอดก่อน ใช่ไหมเจ๊
ถูก
แล้วทำไงต่อ พอหมูกรอบทอดสุกเสร็จแล้วทำไงต่อ
ก็กินไง
แล้วสับปะรดอ่ะ
<laughs> สับปะรดก็กินตามไปสิ
อ้าว
<laughs>
ตกลงไม่ได้เอาหมูกรอบไปผัดกับสับปะรดเหรอ
เปล่าไม่ได้ผัดเปรี้ยวหวานนี่จะไปผัดหมูกรอบ
แล้วแบบนี้เรียกหมูกรอบสับปะรดได้ไหม
ก็ได้ไงก็กินหมูกรอบกับสับปะรดไง
อ๋อ
เออ
กินหมูกรอบแล้วกินสับปะรดตาม
ใช่
โอ้โห อย่างนี้เรียกว่าหมูกรอบชมพู่สับปะรดไม่ดีเลย น่ากินนะเนี่ย
เนี่ยถ้าลอยน้ำมันเงี้ยกินได้
ใช่ ให้พอเหมาะนะ แล้วมันจะกรอบไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้สิต้องลองกินดูถึงจะรู้ ยังไม่ได้กินก็ยังไม่รู้
อ้าวเจ๊ ร้านอาหารต้องรู้สิ เจ๊เป็นเจ้าของร้านอาหารเปล่า
ใช่ไงแต่ไม่ใช่เทวดาจะได้รู้ทุกเรื่อง
อ้าวอย่างนี้ไม่ขำจะได้เจ๊กวนนี่หว่า แล้วเมื่อไหร่เจ๊เป็นเทวดาเจ๊ช่วยบอกนี่ทำไมกินข้าวแดงเป็นนักโทษเหรอ
อืม ตอนนี้เป็นนักโทษ
เนี่ยตอนที่ ผมเป็นทหารใหม่นะผมก็กินข้าวแดงเงี้ยโอ้โหนี่มันทำแบบแคบหมูเลยดีกว่าก็อร่อยทีเนี้ย แบบนี้กรอบแน่แหละ เอาแรงๆหน่อยเอานานๆหน่อยให้เหลืองๆหน่อย
นี่มันเหลืองแล้ว
มันจะได้กรอบจริง
เดี๋ยวมันจะไหม้ เพราะเดี๋ยวมันต้องเดินทางไปอีก
มันอลามมาสิ
อืม
ไม่เอา กระชอนเลย
กระชอนมาดิกระชอนมาดิพอเล็กเล็กเล็กล่างอันล่างอันล่างอันล่าง
กระชอนนี้อันนี้อันบนอันนี้อันล่าง
เร็วๆสิไหม้แล้ว
กระชอนเดินทางมาช้า โดนเจ๊ด่าอีกแล้ว ด่าน้องชาย3 คนด่าหลานอีก3 คน
สี่
4ทั้งลูกมีลูกคนไม่ใช่เจ๊มีลูกไหม
ไม่มี
อ้าวแล้วอีคนเตี้ยๆด่างๆนั่นใครอะ
อันนั้นลูกนอกไส้
ตกลงไม่มีลูกเลยเหรอ
<laughs> โนจ้า
แล้วมีผัวมากี่คน
มีผัวเหรอไม่รู้ไม่ได้นับ
อ้าว เจ๊ทำไมไม่จดไว้อะ
ขี้เกียจจดเสียเวลา
มันเยอะเหรอ
เยอะ
จำไม่ได้ อ้าวไม่ขำซะแล้วเจ๊อย่างนี้จะ
โอ้ยไปแค่ปูเลยว่าป้าหนังอ่ะ
อร่อยไหม
อยากรู้ก็ชิมเอา
อันนี้เรียกอะไร หมูกรอบอะไร
หมูกรอบสับปะรด
เอา หมูกรอบสับปะรดเจ๊ นี่กวนจริงๆ อันนี้หมูกรอบอันนี้สับปะรด เดี๋ยวไปดูตอนเจ๊กิน เจ๊กินหมูกรอบสับปะรดจะกินยังไง เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟเลย ยกไปเสิร์ฟอ้าวกินไหมเฮ้ยกินหมูกรอบไหม บึก หมูกรอบไหม หมูกรอบไหมสับปะรดไหม
เช้าข้าวปลาไม่กิน
อันนี้หมูกรอบ นี่ก็สับปะรด เมนูนี้เรียกว่าเมนู สับปะรด เมนูสับปะรดหมูกรอบ โอ้ยกับข้าวเยอะแยะนี่มีกุ้งด้วยอ่ะ มีกุ้งมีน้ำพริกมะม่วง มีสับปะรดหมูกรอบ
น้ำพริกมะม่วงไม่เน่าไปแล้วเลิก
หมูกรอบ ทดสอบน้ำพริกมะม่วงแม่ อันนี้กุนเชียงอะไรกัน
เมนูกุนเชียงกินให้หมดเดี๋ยวเน่า หลายวัน
กุนเชียงต้องหั่นแล้วทอดถึงจะอร่อย
มันแข็งหั่นแล้วทอดอะแข็ง มันโดนน้ำมันหมดทุกอันเลยมันจะกระด้างแข็งกินไม่อร่อย แต่ถ้าหั่นอย่างเงี้ยทอดก่อน แล้วก็ค่อยมาหั่นถึงจะอร่อย ไม่เปล คนกินแล้วไม่เปล
ชอบแข็ง
โอ้ยแข็งแข็งมันเฉพาะแข็งไม่เฉพาะยาง
ไม่ไหวเจ๊ พูดจาไม่สุภาพ ลุงใหญ่หนีมาสวนกินกุ้ง ที่เราอ้วนทุกวันนี้ก็เพราะเจ๊นี่แหละ ขยันทำกับข้าวจริง ทำแล้วเราไม่กินก็ไม่ดี กินก็ไม่ดี ไหวไม่ไหวสวนยุงชุม ยุงกัดลุงใหญ่
กว่า 500,000 บาทค่ะหายไปเกลี้ยงเลยนะคะจึงมั่นใจว่าน่าจะเป็นฝีมือของสองสาวที่เข้ามาตีสนิทอย่างแน่นอนก็เลยไปแจ้งความนะคะ
เจอกุนเชียง กุนเชียงกล้วย หนังไก่
ซึ่งหลังเกิดเหตุตำรวจนะคะก็ออกติดตามตัวหญิงสาวทั้งสองคนจนกระทั่งพบว่าทั้งคู่เนี่ยเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วในพื้นที่จังหวัดลพบุรีก็นำกำลังเข้าไปจับกุมนะคะ
ก็แค่นี้ครับวันนี้ รถมาแล้ว
ยานะคะใครลงไปใน
ก็จะเตรียมวัตถุดิบไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ต่อไป
นะคะก็ช่วยกันประคองออกมา
ชีวิตต้องเดินต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ในไม่แน่ออนทัวร์
เอาไปขายที่กรุงเทพ
เดินคุยรุยถ่าย โดยลุงใหญ่ใจดีครับ 93.25 เมกะเฮิรตซ์ โรงแรมผาสุก ปราณบุรี กดติดตามเลยนะครับกด Subscribe ให้ด้วย มีตะไคร้ก็ มีตะไคร้จะได้มาสับ ลุงใหญ่ก็ ช่วยเจ๊ทำงานทุกวัน ในวันที่อารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดีก็ไม่ช่วย ส่วนใหญ่จะอารมณ์ดี โอเคแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืม ที่นี่ บ้านลุงใหญ่ใจดีครับ